อันนี้ได้มาจากพี่หน่อย พี่หน่อยสอน
Ja, beter hè?
อย่างนั้นคนเลื่อนลงเออนั่นละเลื่อนลงจะได้นี่นะ
และและอันนี้มันเป็นยังไงคะที่กระตุกก็เป็นเส้น
อ๋อ อ๋อเส้นมันยึด
ไฟฟ้า
ไม่ไม่ค่ะเส้นเส้นมันยึดเกาะกันนะคะก็เลยคลื่นพลังงานตัวนี้เข้าไปเหมือนว่าจัดกล้ามเนื้อระเบียบกล้ามเนื้อใหม่อะค่ะ
แล้ว
แล้วก็ทำให้เส้นกล้ามเนื้อคลายแล้วก็ที่ว่าปวดไหล่คอบ่าไหล่หลังช่วงเนี้ยสะบักอะไรนี่ก็จะคลายไปเลยค่ะ
แล้วไม่อันตรายเลยนะคะดูแล้วแบบน่ากลัว
ไม่ถ้าดูแล้วน่ากลัวค่ะแต่ว่าถ้านั่งแล้วจะแบบสบายรู้สึกสบาย
ค่ะ แล้วทำได้เฉพาะที่คอหรือที่อื่นได้อีก
ที่อื่นได้หมดค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะเอฟเฟกต์ก็จะเฉพาะที่คอค่ะ
ค่ะ
ที่คอเพราะตรงคอเรามันไม่มีกระดูกเนาะกล้ามส่วนใหญ่เป็นกล้ามเนื้อเป็น
จ้ะ
พังผืดอะไรอยู่ตรงนี้เต็มหมดเลยค่ะ
โอ้
แล้วกล้ามเนื้อคอแข็งอะที่ว่าคอแข็งอะค่ะ
นี่ Amazing มากเลยอ่ะ
อันนี้ เครื่องแรกเครื่องเดียวที่เนเธอร์แลนด์นะคะ
ชื่ออะไรคะเครื่องเนี่ย
Amazing จริงๆ เครื่องนี้ชื่อเครื่อง Only Life ค่ะ เครื่อง Only Life Only Life ชื่อของเครื่องเขานะคือ Only Life แต่ว่าการทำงานของเขาจะใช้ระบบของเอ่อพลังงาน
ค่ะ
แต่ถ้าเครื่องวางเท้ามันจะมีสองกับ พี อี เอ็ม เอฟ เหมือนกับที่เขาบอกว่า พี อี เอ็ม เอฟ Therapy ประมาณนั้นนะคะนั่นแหละค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวนะ
Het wel. Je krijgt van die eh, spastische bewegingen. Ja.
อ๋อ Ik heb nog nooit gezien. Nee.
En voel je dat nu? Ja, en los? Hier beter?
Ja, zeker.
Hoeveel procent heb je van tien? Cijfer van tien?
เออ
Ai, dank u wel. Negen krijgen.
มันก็จะกระตุกกระตักกระตุกกระตักอุ๊ยแปลกจังเลย
คลื่นพลังงาน
คลื่นพลังงาน
คลื่นพลังงานเทราเฮิร์ตซ์ อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ
เนี่ยแปลกหูแปลกตาแปลกใจมากเลย
ก็ ก็เครื่องนี้ก็แบบ
เนี่ย
จริงๆก็ช่วยคลายกล้ามเนื้อเรานี่แหละค่ะแต่ว่าพิเศษกว่าตรงที่ว่าเขาจะมีพลังงาน อี เอ็ม เอส ช่วยตรงที่คอนะคะกล้าม
E M S
E เอ็ม เอส ค่ะ อี เอ็ม เอส อี เอ็มเอ
E M
ส yes
S yeah <laughs>
จะคลายกล้ามเนื้อ แต่ว่ามันจะลึกซึ้งกว่าการการนวดก็คือ มันจะมีพลังงานตัวนี้ช่วยเข้าไปลึกกว่านี้อีก เข้าไปหมดเลยค่ะมันจะไปไปแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายด้วย แล้วก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็จะค่อยๆคลายไปอีกเรื่อยๆทำงานของเขาไปเรื่อยๆจ้ะแต่การทำก็คือห้านาทีตรงนี้นะคะทำที่แต่ละจุดคือห้านาที ไม่เกินกว่านั้น ถ้าเกินกว่านั้นมันจะทำให้ปวดหัวเวียนหัวได้
ใช่ใช
ต้องดื่มน้ำด้วย
่
โอเค นะเกี่ยวไหมพันยาวเฮียนะคลายเฉพาะตรงนี้กับตรงนี้ แต่ถ้าเราทำตรงนี้มันจะคลายไปทั้งแขนแล้วก็สะบักคลายไปหมดเลย Je nek even draaien alsjeblieft, deze kant. Aan de andere kant. Voelt u verschil? Deze losse? Deze losse, hè?
สำหรับ เราเองนี่ก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะคะที่แมวทำได้เห็นแบบตรงๆจริงๆอ่ะบางทีก็เห็นแมวเขาไลฟ์เหมือน
Deze, deze.
กัน
Voel je?
นะคะในที่อื่นๆ
Voel je?
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะเนี่ยหรืออาจจะไม่ใหม่แต่สำหรับตัวเราเองแล้วเราว่าใหม่เพราะเพิ่งเคยเห็นว่า
Die hè? พี่เอา ได้กินน้ำบ้างว่า คือเราทำข้างนี้ใช่ไหมคะ แล้วกล้ามเนื้อมันคลายการไหลเวียนเลือดดี น้ำลงน้ำเหลืองอะไรที่สิ่งที่มันค้างๆอยู่มันก็จะไหลเวียนไปเพื่อขับออกทางเหงื่อ หรือว่าทางปัสสาวะหรืออะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ทีนี้แม้เราจะมองเห็นเลยแค่ครั้งแรกนะทำประมาณสามนาทีนะคะเนี่ย ข้างนี้เขาจะยกขึ้นเลย แล้วไหล่เขาจะตกลง เพราะว่ากล้ามเนื้อมันหลุดออกจากกันนะคะ และด้านนี้เหลือด้านนี้
มันผ่อนคลาย
ผ่อนคลายคือกล้ามเนื้อมันคลายออกจากค่ะ
ไม่ตึง
ไม่ตึง
โอเค
เดี๋ยวข้างนี้นะ เนี่ย
และอันนี้เป็นเจลให้มันลื่นๆ
ให้มันลื่นให้มันง่าย แล้วไม่มีการไม่ได้กดนะคะ แค่ว่าเราแค่แตะแล้วก็รูดลงเฉยๆเดี๋ยว
ความจริงแล้วคนนวดหรือคนทำเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงอะไรมาก
ไม่ค่ะ And deze, ja, ja, ja.
ตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครเห็นคลิปแล้วแล้วสนใจยังไงคะ
ก็มาทดลองฟรีได้ค่ะ
กับแมว
ค่ะ ให้ทดลองฟรีเลยค่ะ ครั้งแรกให้ทดลองฟรี
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาดูมาเรียนรู้ มาเข้าใจว่าเฮ้ยมันคืออะไร เครื่องอะไรอะไรประมาณนี้บอกเฮ้ยมันมันมันจะทำได้เหรอ มันจะดีเหรออะไรคือต้องต้องต้องทุกคนต้องต้องลองเอง
ต้องลอง
ถ้าเขาถามว่าดีดีมันดียังไง ก็จะตอบแค่ว่าดีช่วยการไหลเวียนเลือด เพราะว่าทุกคนที่ร่างกายของเราถ้าการไหลเวียนเลือดดี ทุกอย่างก็จะดีหมด ดีกว่าที่เราใช้มือก็ตรงที่ว่ามันมีคลื่นพลังงานเข้าไปช่วย แล้วมันช่วยระบบการไหลเวียนเลือดและเลือดอย่างเลือดหนืดเลือดอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้การไหลเวียนเลือดคล่อง เพราะว่าที่ว่าทำไมปวดหัวทำไมเราปวดหลังปวดคอบ่าไหล่เพราะมันเลือดมันมันมันเขาบล็อกเกียร์เขาเรียกอะไรมันมันอั้นมันอั้นมันอั้นค่ะมันอั้นคือมันอั้นเหมือนอย่างเงี้ยอย่างสะโพกเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เจ็บปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อมน้ำเหลืองอะไรไหมคะ จ้ะ
อันนี้คือระยะสามสิบวินาทีถ้าเราลองหนึ่งสองสามสี่ห้าครั้งประมาณเนี้ย แล้วก็เขาจะรู้สึกทันทีว่าเฮ้ยมันแตกต่างเฮ้ยมันเบามันเป็นไปได้ไง แต่คนเขาจะกลัวตรงตรงดูนานๆตรงที่ว่ามันกระตุก เพราะมันจะเหมือนสั่นสะเทือนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะที่มันสะ
ดูแล้วน่ากลัวเลยล่ะ
น่ากลัวค่ะน่ากลัวคนคนที่เห็นเขาจะน่ากลัวพอเขา
แต่ทางนั้นทางนี้
ก็ตกตัดสินใจลองเขาก็เข้าไปลองกันนะก็สี่ห้าวันนี้ก็คนลองเยอะมากแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงทำไมมันดีขึ้นอะไรเขาก็พูดอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อค่ะโอเค
สรุปก็คือนี่แหละกล้ามเนื้อมันมันมันกับจัดระเบียบกล้ามเนื้อใหม่อะไรเงี้ย เพราะว่าคนอย่างว่าเนาะคอ คอใครก็แข็งหมดแหละ แต่ที่สำคัญก็คือถ้ากล้ามเนื้อมัน มันคลายการไหลเวียนเลือดดีพวกน้ำลงน้ำเหลืองหรือสิ่งที่ไม่ดีตรงไหนก็ตามส่วนใหญ่ที่ใบหน้าจะเห็นได้ชัดค่ะ อย่างเราบวมหรืออะไรอ่ะคือแค่ เราลูดไปหน่อยนึงอ่ะมันจะเห็นเลยว่ามันยกขึ้นตรงนี้ เพราะว่าน้ำหรืออะไรที่มันคั่งอยู่มันก็จะไหลไปเวียนกลับไปไปฟอกไปอะไรใหม่ก็ขับออกทิ้งอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือเห็นเห็นว่าเห็นผลชัดๆที่ว่า จากที่ทำกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
วันนี้ความจริงแล้วก็ได้ความรู้ จะว่าแปลกๆแปลกๆใหม่ๆเห็นแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยคนนั้นเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าก็ความจริงแล้วต้องลองเนาะ
แปลกไหมชักกระตุก อืม ใช่ ต้องลองค่ะ
แล้วความรู้สึกว่าลองแล้วรู้สึกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยล่ะแต่
ค่ะต้องลองด้วยตัวเอง
แต่ก็เห็นด้วยที่ว่าถ้าตรงนี้มันผ่อนคลายแล้วเนี่ยเนาะเลือดมันก็จะไหลเวียน โน่นนี่ก็จะทำให้รู้สึกสบายเพราะว่าบางทีแล้วเราจะใช้คอใช้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะบ่าไหล่
เพราะเพราะว่าอย่างใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยใช้กันมากเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างคอได้บอกว่าถ้าเป็นตัวฉันปวดตรงนี้นะจากที่สังเกตเห็นก็คือเรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกวันเขาบอกฉันปวดตรงนี้นะไอ้เราก็มาทำแต่ตรงนี้ประมาณสี่ห้าครั้งอะไรเนี้ย
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ปริยานะคะที่อุตส่าห์มาแวะหามาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ
เพื่อนสาวแมวมากเลย ใช่ใช่โอ้โหเห็นทำงาน
เดี๋ยวจะทำให้นะ
ทำงานกันหนักมาก
ค่ะ ทำให้คนอื่นทั้งวันเหมือนไม่เหนื่อยนะแต่ว่า ตรงนี้แข็งเลย
ใช่ไหมอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รูดให้
เจ็บเจ็บทุกวัน ได้ค่ะ
โอ้โห
จริงๆนะไม่ได้ว่า
รูดรูดให้เป็นมากกว่าเดิมเออไม่ไม่ได้รูดให้หาย
ไม่รูด ขายรูดแล้วให้หาย
อ่ะเราต้องลองค่ะ
ค่ะ ลองนะคะใครก็สนใจก็คือมาทดลองได้หรือว่าถามได้ปรึกษาได้ว่ามันคืออะไร
จ้ะ
ก็คือใช้ดีแล้วก็คือแค่บอกต่อแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
อืม โอเคจ้ะ
จ้ะ โอเคขอบคุณนะคะ
จ้า
Only Life นะคะ